สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่อิเกีย แต่ว่าเราไม่ได้จะมาซื้อเฟอร์นิเจอร์นะครับ เราจะมาหาของทานกันที่อิเกียครับ ของกินของอิเกียครับ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เราจะหาอะไรในอิเกียทานกันบ้างครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณร้านอาหารของอิเกียแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูว่าวันนี้มีเมนูอะไรที่น่าทานบ้างนะครับ เดินเข้าไปสั่งนะครับ วันนี้จะมีอะไรบ้าง หยิบถาดมาแล้ว นี่เอามาแล้วสามอย่าง เดี๋ยวไปจ่ายเงินก่อนครับครับ อันนี้เป็น plant ball นะครับ ก็คือจะ เอ่อเหมือน meatball แต่ว่าใช้ ไม่ใช้เนื้อสัตว์นะครับ จะ อันนี้จะทำมาจากถั่วโปรตีน มันฝรั่งหัวหอม แล้วก็แอปเปิลนะครับผม นี่ก็สำหรับใครที่ ไม่ทานเนื้อสัตว์ ก็ แต่อยากกินแบบ meatball ก็ทานนี้เป็น plant ball ได้นะครับ plant ball อันนี้แปดลูกราคาหนึ่งร้อยบาท สลัดซีซ่าไก่ครับหกสิบห้าบาทครับ แล้วก็เค้กอัลมอนด์ครับเจ็ดสิบห้าบาทครับ แล้วก็มาลองทาน plant ball กันเลยครับ นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย ปกติเคยทานแต่ meatball ก็อร่อยนะ อันนี้ลองทานดู plant ball ดูว่าจะ รสชาติเหมือน meatball ไหมนะครับ ด้านในเป็นแบบนี้จะเห็นไหม เป็นแบบนี้ เป็นแบบ กลิ่นก็หอมนะ กลิ่น เป็นกลิ่นน้ำราดที่เขาราดมาครับ อร่อยนะ เหมือน จะมีความรู้สึกเป็นอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนคล้ายๆมีความเป็น texture เหมือนแป้งนิดๆเหมือนโปรตีนเกษตร ก็คือเหมือนแบบเหมือนกินโปรตีนเกษตรนั่นแหละ แต่อร่อยนะ อร่อย อืม มันบดเขาหอมๆ กลิ่นเหมือนมีแบบ เหมือนผสมถั่วเหลืองด้วยเลยอะ มันบดอะ อืม มีความได้กลิ่นแบบถั่วเหลืองด้วยอะ ก็นี่ด้วย เป็น เป็นแยม น่าจะแยมสตรอเบอรี่นะ อืม meatball plant ball อะไรเงี้ย เขากินกับแยมสตรอเบอรี่ด้วย กิน กินคู่กัน อาหารของคนสวีเดนใช่ไหม กินแบบนี้ จิ้มกินคู่กัน ก็จะรู้สึกเหมือนรสชาติแบบ contrast กันนิดหน่อย เป็น เป็นความของคาวกับแยมเป็นของหวาน แล้วมากินด้วยกันมัน ไม่รู้สิ ส่วนตัวอาจจะไม่ชอบแบบนี้ แต่ก็เป็นเมนูของเขาเราก็ลองทานดู ก็ขอกินแยกแล้วกัน กินอาหารคาวเสร็จแล้วค่อยมากินแยมทีหลัง ต่อไปประทานซีซ่าสลัดไก่กันบ้างครับ ชิมน้ำสลัดก่อน อืม น้ำสลัดซีซ่าเขาเข้มข้นเลยอะ มีความเปรี้ยว หอม จะแบบรสชาติ น้ำสลัดเขาจะซีซ่าแบบเข้มข้นเข้มข้นหน่อย ไก่นะครับ ไก่ก็คือจะเย็นๆหน่อยเพราะว่าเขาทำเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ใส่ชามแล้วก็แรปเอาไว้นะครับ ก็คือหยิบมาจากชั้นได้เลย มันก็เลยจะเย็นๆหน่อย ไม่ได้แบบทำใหม่ๆร้อนๆนะครับ ทานของคาวเสร็จแล้วมาทานของหวานบ้างครับ อัลมอนด์เค้ก หวานค่อนข้างหวาน ค่อนข้าง ค่อนข้างหวานหวานเยอะเลย ข้างบนน่าจะเป็น น่าจะเป็นครีมชีสเนาะ เนี่ยครีมตรงครีมชีสข้างบนมันก็คือหวาน แล้วก็คืออัลมอนด์ที่ผสมลงในเนื้อเค้กเนี่ยก็คือมี มีอยู่เยอะเลยนะครับ กัดไปก็คือเคี้ยวรู้สึกแบบกรุบๆเคี้ยวอัลมอนด์แบบ ทุกทุกคำเลยนะครับ อร่อยครับ แต่ว่าจะค่อนข้างหวานไปหน่อย เราเอาแยมจาก plant ball มาทานกับอัลมอนด์เค้กดูบ้างว่าจะเป็นยังไง โอ้โห หวานแสบคอเลย ก็คืออัลมอนด์เค้กเขาก็หวานอยู่แล้ว แล้วก็แยม ก็หวานหวานเปรี้ยวๆ มากินด้วยกันโห เป็นหวานผสมหวานเปรี้ยว ยิ่งหวานแบบ <laughs> กินด้วยกันไม่ไหว หวานแสบคอเกิน คงต้องแยกกินแล้ว สำหรับในมื้อนี้นะครับ เมนูที่ส่วนตัวผมชอบมากที่สุดก็คือจะเป็นซีซ่าสลัดไก่นะครับ แต่ที่อิเกียก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับ ให้ลองเลือกทานกันได้นะครับ วันนี้ก็ลองมาทานเป็นตัวอย่างคร่าวๆดูนะครับ เพราะมีเมนูใหม่ก็คือ plant ball ด้วยก็มาทานดูว่าจะรสชาติเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง Kampanat Ton กันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ